ปกติหมองนี้นอนหมองนี้สิไต่เด้
ครับ โอ้นี่มองนี่
เนี่ย นี่ล่ะหมองที่ว่ามันซึมออกมาแล้วขี้มันสิมีตัวหนอน
ครับ แล้วก็แมลงวันมันก็สิหายของมันเองไป
แมงวันนั่นสิค่อยหายไปช่วงใส่อยู่
ครับ
2-3 มื้อนี่ก็เห็นอยู่หลังจาก 3-4 มื้อไปนี่สิค่อยจางลงจางลงสิบ่ค่อยมีบินมึงมังมึงมังวันหอน
ครับ
เฮ็ดวิธีล้างคอกหมูดับกลิ่นหมูด้วยผลิตภัณฑ์ของ
ครับ ครับ นี่
นี่แม่
หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze
จ้าแม่บ่มีอันแนวอันฉีดยาแล้วแม่ก็ใส่บัวนี่แล้วเฮ็ดไปของแม่ไปจังซี่แล้วแม่ก็เปิดอันฝาใส่เทใส่แล้วก็แม่ก็น้ำในคูใส่
ครับ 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 ขวดนี้หมดแล้ว แม่ใส่แล้ว2 ขวด
จ้า
ที่มีตัวหนอน
แต่กี้ปกติตอนแม่บ่ทันได้ใส่แม่นบ่แม่สิตักขี้ก่อนเด้แม่สิกวาดขี้หมูแล้วก็แม่ก็หิวกับคู่ขี้หมูเนี่ยแม่เฮ็ดแบบนั้นบ่ไหวส่วนขี้ออกแม่ก็ไปกองไว้นั่นบัดนี้กองไว้ได้แมงวันเด้บัดเนี่ย
ครับ ครับ โอ
ห้ลายๆ
แม่ให้เฮ็ดจังไหนเนี่ยในการใช้ผลิตภัณฑ์เฮ็ดแบบใดให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่ล่ะ
ใส่ฝา
ครับ
คอนฝานี่
นี่ ขอนฟ้า
จ้าแม่ก็เทลงในนี่
ครับ
แม่ก็ตักน้ำใน
ครับ
แอ่งใส่
คันพี่น้องบ่มีถังสีดเด้อแต่ว่าคันมีถังสีดดีโพดแม่นบ่แม่
แม่บ่ มีใส่มีเครื่องสีดพ่นมันก็ดีโพดแล้ว
ครับ
อันนี้แม่ก็ใส่ภาษาของแม่ให้ว่าท่อนแม่ก็ลาดไปน้ำพื้นน้ำคอกเขาก็ลาดล้างขี้มาแล้วแม่ก็สิกวาดน้ำมูนี่ออกแล้วแม่ก็สิผสมยามาลาดน้ำจังซี่
ครับ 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 ครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์
หัวเสียจุลินทรีย์ล่ะแม่ใส่เนี่ย
ครับ ครับบ่เป็นผลต่อคนต่อสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ
บ่เป็นพอบ่
นี่
สุดท้ายแม่ก็มาลงหม่องนี้
นี่ สมมุติว่าคันว่าแม่ว่าน้ำมันสิเมื่อนี่เติม3บัวกาว่าพอดีแล้ว
จ้า เติม พอดีเติม 3
ครับ อันนี้คือทดลองให้พี่น้องได้เห็น
อันนี้ทดลองให้เบิ่ง
ครับ
จ้าถ้าเฮาใส่เครื่องนึงแล้วเฮาก็ไปตักใส่อีกคู่นึง
ครับ
ให้ว่า3คู่น้อย
3คู่วนเวียน
จ้าวนเวียนอยู่นี่
ครับ
เฮาเทลงไปมันก็สิเป็นฟองอยู่ในนี่อยู่แล้วนะ
ครับ
จนกว่ามันเบิดฟองแม่ก็
ครับ
ไปนี่พอดีแม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเอากระคู่ตักน้ำลาดลงมาแล้วแม่ก็เอาไม้กวาดเข้ากวาดขี้มันออกมาง่ายดีกว่าอันนั่น
ครับ ครับล่างเลย ครับ ดีกว่าเก่า
ดีก็เก่า ดับกลิ่น
ดับกลิ่นน้ำหนีหาย
จ้า จ้า หายเหม็นหายกินหายยังวันก็หาย
หายเลย เลี้ยงหมูก็มีความสุขวันนี้ขันว่ามีกินนะแม่เนาะ
<laughs> จ้าแม่ก็นอนนี่แล้วกินข้าวแม่ก็กินอยู่นี่เด้นี่
ครับ มันบ่มีกิน
บ่มีกินเลยเลี้ยงเขารักษาได้โรคภัยมันก็บ่มาใกล้เขา
ครับ พี่น้องอูนอนครับ
อูนอนแหล้ว
ผูกเปอูนอนครับ เลี้ยงหมูครับสำหรับผู้พี่น้องที่อยากใส่ผลิตภัณฑ์
<laughs> จ้า
หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze สามารถซื้อได้เด้อพี่น้องครับใน Lazada Shopee
ค่ะ จ้า
สำหรับหัวเชื้อ Micro-Blaze ครับหัวเชื้อจุลินทรีย์
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ครับให้แม่ยิ้มหวานๆผ่านซื้อโบกมือบายลาพี่น้องนะครับบายบายลาไปแล้วพี่น้อง
จ้า สุดยอดเลยค่ะการันตีสุดยอด
ครับ
<laughs>